รู้อ่อนน้อมถ่อมตนให้คนรัก ดีกว่าจักทำเก่งอวดเบ่งเขา คุณความดีแม้เห็นเป็นแค่เงา แต่ติดตามตัวเราไปจนตาย คนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือ คนเขาเหนือกว่าเราก็มีถม อย่าเย่อหยิ่งทรนงมัวหลงงม อย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นภัย กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ถ้าในวันนี้คุณก้าวผ่าน4เรื่องนี้ไปได้ จิตใจของคุณแข็งแกร่งมาก ท่านผู้ฟังครับ หากว่าในวันนี้ท่านต้องเจอกับเรื่องที่แย่ เรื่องที่มันหนักหนาสาหัส แล้วเราก็สามารถที่จะทำใจยอมรับทำความเข้าใจกับมันได้ และหากว่าเราได้ก้าวผ่านมันไปแล้ว เราก็จะกลายเป็นคนที่มีความพร้อม ที่สามารถจะรับมือกับเรื่องราวต่างๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของเราได้อย่างแน่นอนครับ ในวันนี้ผมก็จึงขอหยิบยกเอาเรื่องราว ที่กล่าวถึงการก้าวผ่านเรื่อง4เรื่องนี้ ที่มันสามารถจะเกิดขึ้นในชีวิตของคนเราได้ทุกคน ก็ลองมาพิจารณาดูครับ ว่า4เรื่องที่เราจะต้องก้าวผ่าน เพื่อให้จิตใจมีความเข้มแข็งขึ้นนี้มีอะไรกันบ้าง ก็เพราะว่าในบางทีนั้น คนเรากว่าจะเข้มแข็งได้อย่างทุกวันนี้ มันก็มีความจำเป็นครับ ที่จะต้องผ่านเรื่องอะไรมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องที่มันดี หรือจะเป็นเรื่องที่มันร้าย ก็แทบจะต้องพบเจอกันแทบทุกคน ก็เพราะว่าทุกอย่างนั้น มันก็จำเป็นที่จะต้องผ่านการลองผิดลองถูกมาแล้วทั้งนั้น เราก็ไม่มีทางที่จะรู้หรอกครับว่า ความรักมันเป็นอย่างไร ถ้าเราไม่เคยลองรัก แล้วเราก็จะไม่มีทางรู้หรอกครับว่าเงินมันหายากมากแค่ไหน ถ้าเราไม่ลองหาดู เราไม่อาจที่จะรู้ได้ว่าความเสียใจนั้นมันเป็นยังไง ถ้าเราไม่เคยได้ร้องไห้มาก่อน และถึงแม้ว่าเรื่องราวแย่ๆที่มันได้ผ่านมานั้น มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกเสียเวลาในชีวิตของเราไป แต่ทว่าอย่างน้อยๆ สิ่งที่เราจะได้กลับมานั้น มันก็คือความแข็งแกร่งและบทเรียนให้กับชีวิตของเราครับ เพราะถึงแม้ว่าเรานั้นจะต้องไปเสียเวลากับมัน แต่อย่างน้อยๆ เราก็จะได้สิ่งเหล่านี้มาตอบแทน เพราะฉะนั้นแล้วก็จงใช้มันให้เป็นประโยชน์ ให้คุ้มกับเวลาที่เราเสียไป ขอให้ได้นำสิ่งต่างๆที่เราได้รับมานี้ ขอให้นำมันมาเป็นบทเรียนเพื่อใช้สอนใจเราไว้คอยเตือนสติเรา เมื่อเราได้ทำแบบนั้น มันก็จึงพอที่จะคุ้มค่ากับเวลาที่เราต้องเสียไปแล้วล่ะครับ และสี่เรื่องที่ว่านี้ที่เราทุกคนก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอเหมือนๆกัน ก็อาจจะเป็นในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต แต่เมื่อเราผ่านมันไปได้ เราก็จะมีความเข้มแข็งและมีความแข็งแกร่งในจิตใจขึ้นอย่างแน่นอนครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือการที่เรานั้นต้องถูกหักหลัง และก็เป็นที่แน่นอนครับว่าสิ่งที่ทำให้เราเจ็บได้มากยิ่งกว่าการอกหัก มันก็คือการที่เราถูกหักหลังนี่แหละครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นการถูกหักหลังจากคนที่เราไว้ใจที่ไม่คิดว่าจะทำร้ายกันได้ลงคอ คนใกล้ชิด คนที่เราเชื่อใจมากๆ คนหลายคนที่ไม่อาจจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ มันก็อาจจะมีผลร้ายตามมา จนมันอาจจะส่งผลให้เรานั้นไม่กล้าที่จะไว้ใจใครได้ง่ายๆอีก และเผลอๆมันก็อาจจะส่งผลให้คนบางคนที่มีจิตใจที่ดีงาม ได้เปลี่ยนไปกลายเป็นคนที่ใจร้ายขึ้นมา อย่างที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ ก็เพราะว่าความจำเป็นที่จะต้องปกป้องตนเองจากความเจ็บปวดและการถูกแทงข้างหลังอีกซ้ำสอง ก็จึงจะต้องมีความเข้าใจในโลก มีสติ ทำความเข้าใจถึงความไม่แน่นอนของจิตใจมนุษย์เรานี้ ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ยากจะคาดเดา ก็จึงขอให้มีสติและก็ขอให้ผ่านเรื่องราวเช่นนี้ไปให้ได้ เพื่อที่จะยกระดับจิตใจของเราให้มีความเข้มแข็งและแข็งแกร่งขึ้นไปอีกครับ เรื่องที่เราจะต้องพบเจอในชีวิตอีกประการหนึ่ง ในเรื่องที่สองก็คืออาการอกหัก ว่ากันว่าอาการอกหักนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ส่งผลอะไรร้ายแรงต่อร่างกายนัก แต่ก็เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า บาดแผลที่มันได้เกิดขึ้นภายในใจนั้น มันก็กลับแผ่ขยายในวงกว้าง อย่างที่เราไม่มีทางจะควบคุมความเจ็บปวดเหล่านั้นเอาไว้ได้ ซึ่งถ้าหากเราจะมองในอีกมุมหนึ่ง อาการอกหักนี้มันก็ถือได้ว่าเป็นครูสอนเป็นบทเรียนแห่งความรักได้เป็นอย่างดีครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนั้น มันก็จะทำให้ตัวเราได้เข้าใจได้เองว่า คนที่ซื่อสัตย์ต่อเราและรักเราได้มากที่สุด ก็คงไม่อาจที่จะหนีพ้นตัวของเราเอง ก็ขอให้รักตัวเองให้มากๆ ก็มีแต่เราเองนี่แหละครับ ที่จะอยู่กับเราได้ตลอด เรื่องที่สามที่เราจะต้องพบเจออย่างแน่นอนในชีวิต นั่นก็คือความผิดหวัง นับตั้งแต่เราได้เกิดขึ้นมานี้ เราทุกคนก็ต่างมีกำลังในการสร้างความหวังให้กับตนเองกันทั้งนั้น ก็เมื่อเราได้อยู่ในกระแสของโลก ด้วยวิสัยของปุถุชนสามัญธรรมดาเช่นเราท่านทั้งหลายนี้ ก็เชื่อเถอะครับว่าไม่มีใครที่สามารถจะปฏิเสธความคาดหวังในสิ่งที่ตนเองต้องการได้หรอกครับ และก็เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันครับ ว่าหากว่าได้คาดหวังแล้ว เมื่อผิดหวังมันก็จะต้องทุกข์ จะทุกข์มากหรือน้อยประการใดนั้น มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าความหวังที่เราได้ตั้งเอาไว้นั้น มันอยู่ในระดับใด หวังมากหรือหวังน้อย เพราะถ้าหากเราได้สร้างความคาดหวังเอาไว้มาก บาดแผลจากความผิดหวังนั้น มันก็ย่อมจะกรีดลึกลงไปในใจมากด้วยเช่นกันครับ ในส่วนที่ว่าจะไม่ให้เราผิดหวังกับเรื่องใดได้เลยนั้น ก็คงจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากครับ แต่ทว่าสิ่งหนึ่งที่เราสามารถจะทำได้อย่างแน่นอน ก็คือหากว่าเราได้คาดหวังไว้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็จะต้องรู้จักเผื่อใจยอมรับเอาไว้เสียก่อน หากว่ามันไม่เป็นไปดังที่เราหวังครับ เรื่องที่สี่ที่เราจะต้องพบเจออย่างแน่นอน นั่นก็คือความสูญเสีย ก็เชื่อว่าเราท่านทั้งหลายนี้ก็คงจะไม่มีใครที่เกิดมาแล้วไม่เคยพบกับความสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียในเรื่องเล็กน้อย หรือจะเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ว่าเรื่องใดๆ ก็ต่างสามารถส่งผลกระทบต่อจิตใจอย่างรุนแรงได้ทั้งนั้น และที่จะต้องการไม่สูญเสียกับอะไรเลยนั้น ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากครับ แต่เรื่องที่มันเป็นไปได้ก็คือการที่เราได้ทำความเข้าใจกับเรื่องธรรมดาของสัจธรรมภายในโลกนี้กับทุกสรรพสิ่ง ที่มันก็มีความเป็นไปโดยปกติตามสามัญลักษณะเช่นนี้อยู่แล้ว และทุกๆเรื่องทุกๆสิ่งที่ได้กล่าวมานี้ เมื่อมันได้เกิดขึ้นมาแล้ว มันก็จะถูกกาลเวลาพรากไปในที่สุดอยู่ดีครับ ที่เราเป็นทุกข์ไปกับมันนั้น ก็เพียงแค่ว่าเรายึดติดกับสิ่งนั้นๆ ซึ่งมันก็เป็นความยึดมั่นถือมั่นทั้งหมดทั้งสิ้น และก็เข้าใจดีครับว่าอยู่ๆจะมาบอกให้ละทิ้งทุกอย่างไปเลยนั้น มันก็คงจะเป็นเรื่องที่ไม่สามารถจะทำได้อย่างฉับพลันแน่นอนสำหรับหลายๆท่าน ก็ขอเพียงแค่เรานั้นค่อยๆทำความเข้าใจ รู้จักกับการปล่อยวาง และทำความเข้าใจกับสัจธรรมความจริงของโลก และเมื่อเราได้เข้าใจว่าโลกของเรานี้มันก็เป็นไปโดยปกติธรรมดาเช่นนี้อยู่แล้ว เรื่องทั้ง4เรื่องนี้เราก็จะสามารถก้าวผ่านได้พร้อมกับจิตใจที่มีความเข้มแข็งขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสูญเสีย เรื่องของปัญหาความทุกข์ใดๆ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็น ซึ่งข้อดีของการที่เราได้ปล่อยให้ชีวิตได้ลองเผชิญหน้ากับความสูญเสียดูบ้างนี้ มันก็อาจจะช่วยให้เราได้เข้าถึงความเป็นไปของโลกใบนี้ ว่าทุกสิ่งนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรแน่นอน แม้กระทั่งความคิดและความรู้สึกของตัวเราเองครับ โอกาสต่อจากนี้ก็ขอมาเสริมกันในอีกสักหัวข้อหนึ่ง ที่ผมก็เห็นว่ามีประโยชน์และเกื้อกูลต่อกัน ก็ขอมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง กำลังใจจากคนในครอบครัวสำคัญขนาดไหน ท่านผู้ฟังครับ มีคำกล่าวที่ว่าแค่รอยยิ้มของพ่อแม่ก็สามารถที่จะทำให้ลูกไม่อยากที่จะยอมแพ้ ท่านผู้ฟังเคยลองสังเกตกันไหมครับว่าข่าวเด็กสู้ชีวิตที่เห็นกันตามหน้าสื่อในทุกวันนี้ ก็มักที่จะต้องมีเรื่องของกำลังใจเล็กๆซ่อนอยู่เสมอ ซึ่งก็ไม่ต่างจากข่าวที่ผมได้เจอมาเลยครับ มันก็เป็นเรื่องราวของครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่ง ซึ่งก็เป็นครอบครัวที่เขาไม่ได้เพียบพร้อมทางด้านทรัพย์สินเงินทอง อีกทั้งผู้ที่เป็นกำลังสำคัญอย่างแม่บ้านก็กลับมาล้มป่วยหนัก ก็จึงทำให้เสาหลักของครอบครัวก็ต้องไปตกอยู่ที่พ่อแต่เพียงผู้เดียว ลูกสาวของบ้านก็จึงได้ตัดสินใจทำงานช่วยพ่อหาเลี้ยงครอบครัวไปพร้อมๆกัน กับการเรียนนั้นเด็กคนนี้เขาก็ไม่ยอมปล่อยให้หลุดมือ และที่มันน่าสนใจนั้นก็ตรงที่ผู้เป็นพ่อนี้ ก็ไม่เคยที่จะชมน้องต่อหน้าเลยสักครั้งแต่ทว่าน้องก็ยังทำหน้าที่ของเขาได้อย่างดี ก็เพราะว่ากำลังใจที่ดีนั้นก็ไม่ใช่เพียงคำพูดครับ แต่ก็ได้รวมไปถึงการแสดงออก และสิ่งที่เป็นกำลังใจให้กับเด็กคนนี้ ก็คือรอยยิ้มของพ่อแม่เธอนั่นเองครับ วันนี้ผมก็จึงขอมาขยายความเรื่องของกำลังใจจากพ่อแม่นั้น ว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับลูกมากขนาดไหน อย่างแรกเราก็มาทำความเข้าใจกันครับว่าการให้กำลังใจกับลูก ในเวลาเมื่อครอบครัวต้องประสบกับวิกฤตปัญหาต่างๆ ที่จะต้องร่วมกันฟันฝ่าว่ามันมีความสำคัญอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นนั้นผมก็ยังไม่อยากจะให้มองไปถึงการให้กำลังใจ ในเฉพาะตอนที่ครอบครัวต้องพบเจอกับวิกฤตเพียงเท่านั้น ก็ขอยกตัวอย่างในปัญหาทางด้านการเงินละกันครับ ก็เพราะว่าในบางครั้งการที่พ่อแม่ได้เลือกที่จะแบกรับภาระเหล่านี้ไว้แค่2คน โดยที่ไม่ปริปากพูดความจริงนี้ให้คนในบ้านได้รับรู้ แล้วก็ได้ตัดสินใจใช้ชีวิตอย่างปกติต่อไป และไม่ว่าจะคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้นหรือว่าในตอนนี้ ก็ยังสามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์นี้ไหวอยู่ก็ตาม แต่ทว่าบนพื้นฐานของความเป็นจริงที่อะไรๆนั้น มันก็ไม่ได้เป็นดังที่ใจเราคิดไปซะทั้งหมด สถานการณ์ทางบ้านก็อาจจะไม่ได้ดีขึ้น พ่อแม่ก็เริ่มที่จะรับมือไม่ไหวจนต้องได้เอ่ยปากบอกกับลูกไปว่า ขอให้ช่วยปรับตัวหน่อย และปัญหานั้นมันก็จะเกิดขึ้นตรงนี้แหละครับ ลูกก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องปรับตัวก็เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับครอบครัว ฉะนั้นแล้วขั้นตอนแรก ในตอนที่เมื่อบ้านได้เข้าสู่วิกฤตก็ขอให้คุยกับคนในบ้านให้ได้เข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันว่าเป็นอย่างไร และมีมาตรการที่จะจัดการกับปัญหาร่วมกันอย่างไรบ้าง เมื่อเราได้ทำความเข้าใจกับคนในบ้านไว้ตั้งแต่เนิ่นๆลูกก็จะสามารถปรับตัวได้ทันและตอนนี้แหละครับ ที่ครอบครัวจะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อดทนฟันฝ่าวิกฤตร่วมกันจนสามารถผ่านพ้นมันไปได้ในที่สุด และก็แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนในครอบครัวที่จะประสบกับปัญหาใหญ่ ในเรื่องที่อาจจะมองว่าเป็นปัญหาเล็กๆ ก็อย่างเรื่องความขี้อายของลูก กับการได้รับกำลังใจจากพ่อแม่นั้นก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ และก็สำคัญมากๆครับ ก็เพราะว่าคนเรานั้นไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ก็ย่อมที่จะอยากให้คนที่รักได้ให้กำลังใจอยู่แล้ว ก็เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ทำให้เหมือนกับว่าตนเองนั้นมีความพิเศษขึ้นมานะ แต่เมื่อเราได้ลองสังเกตวัยรุ่นกันดูดีๆ แล้วก็จะสามารถพบได้ว่าเขาก็จะมีความสนิทหรือติดเพื่อนมากกว่าผู้ที่เป็นพ่อแม่ ก็เพราะเมื่อเขาอยู่กับเพื่อนนั้น เขาก็สามารถจะพูดคุยกันได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบวกหรือลบ และผลลัพธ์ที่ได้กลับมาทั้งหมดนั้น ก็แทบจะเป็นเรื่องเชิงบวกเสมอ ซึ่งก็อาจจะมีความแตกต่างกันกับที่บ้าน ก็เพราะว่าส่วนมากนั้นก็จะเป็นการพูดคุยกันในเชิงลบเสียมากกว่า ก็จึงเป็นเหตุที่ทำให้เด็กนั้นเขาได้เกิดความกดดันไม่อยากที่จะพูดอะไรด้วย แต่ทว่าในบางครั้งการที่ลูกเป็นคนที่ขี้อายมากๆนี้ ก็จนไม่กล้าจะทำอะไรเองเลย ก็เป็นที่เข้าใจดีครับว่ามันก็อาจจะสร้างความหงุดหงิดให้กับผู้ปกครองได้ ตรงนี้นั้นก็คงจะต้องย้อนกลับไปถามถึงการเลี้ยงลูกครับ ว่าเหตุใดถึงได้เป็นเช่นนี้ ก็เพราะว่าส่วนหนึ่งนั้นมันก็มีเหตุที่เกิดมาจากการเลี้ยงดู วิธีที่พ่อแม่ใช้เลี้ยงลูกตั้งแต่เด็กๆ ก็ถ้าได้ยกตัวอย่างเด็กไม่กล้าจะทำอะไรด้วยตนเองเลย ก็อย่างเช่นไปซื้อข้าวของเองไม่ได้ ไปสั่งกับข้าวกินเองไม่ได้ จะต้องคอยรอให้พ่อแม่คอยสั่งคอยจัดการให้เสมอนั้น หากว่าเป็นเช่นนี้ มันก็คงมาจากการที่เขาเคยถูกเลี้ยงดูมาอย่างไม่ต้องคิดครับ เพราะการไม่ต้องทำอะไรเองเลยตั้งแต่เด็กๆ แต่พอโตขึ้น ผู้ปกครองก็คิดว่าเด็กมันโตแล้ว ก็ควรจะทำอะไรด้วยตนเองได้แล้ว อยู่ดีๆ ก็บอกให้ลูกไปสั่งอาหารกินเอง แล้วคิดว่าลูกจะทำได้หรือไม่ คำตอบที่ได้ก็คือ เป็นเรื่องที่ยากครับที่ลูกจะทำตาม ก็เพราะว่าลูกเองก็คาดหวังที่จะให้พ่อแม่ทำให้เหมือนเดิม ซึ่งก็ต่างกับแม่ที่คาดหวังในตัวลูกกับสิ่งที่ตนไม่เคยสอน มันก็เลยเป็นสิ่งที่ยากที่ลูกจะทำอะไรด้วยตนเองนั่นแหละครับ แต่ก็ต้องขอเรียนว่าอย่างไรก็ตาม พฤติกรรมขี้อายของลูกนี้ก็สามารถจะแก้ไขได้ เพียงจะต้องอาศัยการฝึกฝน และก็จะต้องมีเวลาให้ลูกได้เรียนรู้ ซึ่งในขั้นตอนแรกๆนั้น ผู้ปกครองก็อาจจะต้องคอยช่วยเหลือเขาไปซะก่อน ในลักษณะที่ทำด้วยกันทำร่วมกัน เปิดทางให้เขาสบายใจ แล้วก็ค่อยปล่อยให้เขาได้ทำด้วยตนเอง ก็เช่นถ้าลูกจะกินเครป แล้วคุณไปบอกให้ลูกสั่งเครปหนึ่งอัน เมื่อลูกไปบอกกับคนขาย คนขายเขาก็จะถามว่าใส่ไส้อะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ แล้วถ้าจะถามว่าคำพูดแบบไหนที่จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับลูก โดยที่เขาไม่รู้สึกกดดันมากจนเกินไป ก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยครับ ก็อาจที่จะเป็นคำพูดง่ายๆ แค่ลองพูดว่าลูกทำได้ เชื่อแม่สิ ลูกของแม่เก่งอยู่แล้ว อะไรทำนองนี้ แล้วถ้าจะถามว่าคำพูดแบบไหนที่ไม่เหมาะจะใช้กับลูก เมื่ออยู่ในสถานการณ์เดียวกันนี้ ก็คำพูดในเชิงลักษณะเช่นว่า ของแค่นี้เองยังทำไม่ได้อีกเหรอ ของแค่นี้ทำไมไม่กล้าพูด และไอ้คำที่ขึ้นต้นว่าของแค่นี้ เรื่องแค่นี้เองนี่แหละครับ ที่มันเป็นการคาดคั้น และก็บีบบังคับให้ลูกกระทำอะไรสักอย่าง โดยที่ตัวของเขานั้นก็อาจจะไม่พร้อม หรืออาจจะไม่เต็มใจทำ แต่ถ้าถามเขาว่าเขาทำไหม เขาก็ทำแน่นอนครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะด้วยความกลัวหรือความเกรงใจพ่อแม่ แต่ก็ต้องขอเรียนว่าการบังคับก็ไม่ได้ช่วยให้เขาพัฒนาเรื่องความกล้าแสดงออกมากขึ้นเลย ทางที่ดีนั้นก็ควรจะเปลี่ยนจากการพูดแบบบังคับ ให้เป็นการชักชวนให้เขาทำ ซึ่งมันก็จะส่งผลดีกว่าครับ ก็เพราะว่าลูกทำแล้ว เขาก็จะทำด้วยใจของเขาเอง ซึ่งในบางครั้งแม้เราไม่ได้บอก เขาก็จะลงมือทำได้ด้วยตนเอง ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นก้าวที่มีความสำคัญเหมือนกัน และจากเนื้อข่าวที่ผมได้กล่าวไปในข้างต้นนี้ ส่วนหนึ่งของคนที่เป็นลูกที่บอกว่ารอยยิ้มของพ่อแม่นั้นก็เป็นกำลังใจที่มีความสำคัญให้กับเขา เมื่อพูดในทางด้านจิตวิทยานั้น การที่ผู้เป็นพ่อแม่ได้ยิ้มให้กับลูก ก็ถือได้ว่ามีผลอย่างมากครับ ก็เพราะว่ารอยยิ้ม ท่าทางหรือน้ำเสียง ก็ถือได้ว่าเป็นส่วนที่มีความสำคัญอย่างมาก ในบางครั้งก็สำคัญกว่าคำพูดซะอีกครับ ก็ขอให้ลองจินตนาการดูครับ สมมุติว่าผมเป็นพ่อ แล้วสมมุติว่าผมได้ชมคุณว่าเก่งจังเลยทำดีแล้ว แต่ก็กลับมีน้ำเสียงที่แสนเรียบเฉย สีหน้าก็ไม่ได้แสดงออกถึงความดีใจเลยแม้แต่น้อย แล้วท่านทั้งหลายก็คงจะไม่รู้สึก หรือไม่สามารถจะสัมผัสได้เลยว่าผมได้ชมคุณไหม คำตอบก็คือก็ย่อมจะไม่อยู่แล้ว ฉะนั้นการที่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ได้ให้กำลังใจกับลูกนั้น ก็ควรจะต้องมีความจริงใจ และก็มีความซื่อตรงกับลูกอยู่เสมอครับ ก็เพราะว่าคนฟังนี้เขาก็ดูออก แล้วสมมติว่าผู้ปกครองก็ได้นำคำแนะนำนี้ไปใช้ แต่ก็กลับไม่ได้ผล เราก็จะสังเกตได้อย่างไรว่าลูกไม่ชอบกับวิธีการเหล่านี้ ก็แน่นอนครับ ว่าการให้กำลังใจตามที่บอกไปนั้น มันก็อาจจะใช้กับลูกทุกคนไม่ได้ ก็เพราะว่าการเลี้ยงลูกของแต่ละบ้านนี้ มันก็ไม่มีความเหมือนกัน ก็ขอให้ลองคิดดูครับว่า ถ้าในเมื่อก่อนคุณไม่เคยชมเขาเลย แล้วอยู่ดีๆ คุณก็มาชมเขาเอาดื้อๆลูกก็อาจที่จะเกิดความสงสัยว่าคุณไปกินยาอะไรผิดมาหรือเปล่า ก็เมื่อก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้ และมาถึงตรงนี้ คุณก็จะต้องอดทนต่อพฤติกรรมต่อต้านของลูกสักระยะ และก็อย่าได้ลืมที่จะชมเขาต่อไปนะครับ ก็ให้เวลาลูกได้ลองซึมซับกับบรรยากาศใหม่ๆเหล่านี้ พร้อมกับอธิบายให้เขาเข้าใจว่าที่คุณทำไปนั้นก็เพราะอยากจะเปลี่ยนแปลงตนเองตามคำแนะนำ ก็เพื่อที่จะเป็นแม่ของลูกในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น ก็หวังว่าลูกจะเข้าใจนะ และเพียงเท่านี้แหละครับ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของความสัมพันธ์แม่ที่น่ารักกับลูกที่ขี้อายแล้ว ก็ขอฝากกันเอาไว้ครับ ว่ากำลังใจนี่แหละครับ ก็คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างแม่กับลูก ฉะนั้นผู้ปกครองพอที่จะมองออกหรือยังครับ ว่ากำลังใจนั้นมีความสำคัญยังไง ก็ขอให้ได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้าย ก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง วิธีคิดให้หัวใจบวก ค่อยๆฝึก ชีวิตก็จะพบแต่ความโชคดี ท่านผู้ฟังครับ คนที่ประสบความสำเร็จหลายคนนั้น เขาก็ได้พูดว่า ความคิดและทัศนคติของคนเรานั้น ก็สามารถที่จะกำหนดทิศทางชีวิตของคนได้ และที่สำคัญนั้นก็จะต้องรู้จักการมองโลกในแง่ดี หลายคนก็อาจจะเข้าใจผิด ก็อาจจะคิดไปว่า คนที่มองโลกในแง่ดี คนที่เขาคิดบวกนั้น ก็คือพวกที่เรียกว่าพวกโลกสวย แต่ทว่าในความเป็นจริงแล้ว คนที่คิดบวกก็คือคนที่ยังมองเห็นทุกอย่างในแบบที่มันเป็น เขาก็มองเห็นความเป็นจริงและข้อเท็จจริงทั้งหมดครับ แต่ก็เพียงเลือกที่จะโฟกัสเฉพาะด้านที่มันดี ในเรื่องที่นำมาคิดแล้วมันก็ทำให้เกิดประโยชน์ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบไม่ถูกใจไปซะทุกเรื่อง แต่ก็ดันไปเก็บเอาทุกเรื่องมาคิดให้มันหนักสมอง ก็จึงทำให้คนที่คิดบวกและมองโลกในแง่ดีนี้ มีวิธีคิด และแนวทางการดำเนินชีวิตที่แตกต่างจากคนแบบอื่น ก็ลองมาดูกันครับ ว่าพวกเขามีวิธีจัดการมุมมองของตนเองอย่างไร 1. ก็คือการรู้จักสร้างความสุขจากภายใน หลายคนก็อาจจะมองว่าความสุขนั้นก็หาจากสิ่งรอบตัว แต่ถ้าว่าคนคิดบวกเขาก็จะสร้างความสุขภายในตนเอง ไม่ว่าสิ่งรอบตัวนั้นจะเกิดความเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน ความสุขของคนที่คิดบวกก็จะไม่มีวันหายไปง่ายๆ 2. การฝึกคิดบวกกับทุกปัญหา และมันก็เป็นเรื่องที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ ที่จะไปคิดมองแต่เรื่องที่เป็นความทุกข์ มองเห็นแต่เรื่องที่มันแย่ๆในทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้น คนที่เขาคิดบวกนั้น เขาก็จะมองแต่ข้อดีของทุกปัญหา และก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เข้าใจปัญหาที่มันเกิดขึ้นหรอกนะครับ แต่ก็เพื่อที่จะเป็นการสร้างกำลังใจ เตรียมที่จะรับมือกับทุกอุปสรรคปัญหา และก็พร้อมสำหรับทุกความสำเร็จที่จะมาถึง 3. ไม่สนใจคนที่คิดลบ ก็คือไม่ให้ราคาไม่ได้ใส่ใจมากนัก ก็มีคำกล่าวที่ว่า เราได้ใช้เวลาอยู่กับคนแบบไหน โลกทั้งใบของเราก็จะเต็มไปด้วยคนแบบนั้น หากว่าเราได้รู้ตัวแล้ว ก็ขอให้รีบถอยออกมาจากกลุ่มคนที่ทำให้โลกของเราหดหู่ก่อนที่มันจะสายเกินไปดีกว่าครับ 4. มีความเชื่อมั่นในตนเองเข้าไว้ ก็ยิ่งหากตกอยู่ในภาวะที่สิ้นหวังมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะต้องเชื่อมั่นในตนเองมากขึ้นเท่านั้น การที่มองโลกในแง่ร้าย มันก็ไม่เคยทำให้อะไรดีขึ้น แต่ทว่าการคิดบวก มันก็จะช่วยให้เราได้มองเห็นทางออกของปัญหาได้ ข้อที่ 5 ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายทำร่างกายให้หลั่งสารเอนโดรฟินออกมานั้น ก็ช่วยทำให้เรามีความสุข ลดความเครียด และทำให้เราไม่ต้องมาคิดลบกับรูปร่างของตนเองอีกด้วยครับ 6. ลองหาเวลาให้ตนเองได้อยู่กับธรรมชาติ ก็ลองหาเวลาเดินเหยียบหญ้าสีเขียวด้วยเท้าเปล่าในตอนเช้าดูบ้าง ถ้าเรารู้สึกว่าเห็นสีเขียวของต้นไม้ แล้วมีความรู้สึกอยากที่จะหายใจเข้าลึกๆเมื่อใด ก็หมายความว่าได้เวลาสัมผัสกับธรรมชาติด้วยตนเองแล้วครับ 7. ยอมรับในความผิดพลาด หนึ่งในวิธีที่จะช่วยทำให้เราเติบโตขึ้นได้นั้น ก็คือการยอมรับในสิ่งที่เราได้ทำพลาดไป และถึงแม้ว่ามันจะทำให้เรารู้สึกแย่ แต่มันก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า เรากำลังเรียนรู้ในการเลือกทางเดินที่มันถูกต้องครับ 8. จริงจังกับทุกความรับผิดชอบ ก็เมื่อถึงเวลาใดที่ได้เกิดปัญหาขึ้นแล้ว สำหรับคนที่คิดบวก เขาก็จะไม่โยนความผิด หรือจมอยู่กับความทุกข์ที่เกิดขึ้น แต่ทว่าเขาก็จะโฟกัสไปถึงสิ่งที่เขาได้ทำและก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหานั้น โดยที่จะไม่มัวมาเสียเวลาปวดหัวอยู่กับเรื่องที่มันแก้ไขไม่ได้ 9. ควบคุมความคิดของตนเอง ก็คือการฝึกที่จะควบคุมความคิดในแง่ลบ ล็อกมันไว้ให้อยู่ในกรงที่มิดชิดที่สุดในสมอง ก็เพราะถ้าเรายังควบคุมความคิดของตนเองไม่ได้ ก็แสดงว่าเรายังควบคุมคำพูดและการกระทำของเราได้ยังไม่ดีเท่าที่ควรครับ 10. เชื่อว่าทุกปัญหามีทางแก้ ในชีวิตของคนเรานี้ก็คงจะไม่มีอะไร ที่จะแย่ไปกว่าการสิ้นหวังอีกแล้วล่ะครับ ก็เพราะว่าคนที่เขาคิดบวกนั้น เขาก็จะไม่พยายาม ที่จะคิดว่าตนเองสามารถที่จะแก้ไขในทุกปัญหาได้ แต่ถ้าว่าเขารู้วิธีการที่จะก้าวผ่านปัญหานั้นไปได้ ด้วยความเชื่อที่แข็งแกร่งกว่าเดิม 11. รู้จักที่จะปฏิเสธให้เป็น คนที่เขาคิดบวกนั้น เขาก็จะรู้เสมอว่าควรจะทำอะไรให้คนรู้สึกดี อะไรที่มีความจำเป็นและที่สำคัญนั้น เขาก็จะรู้ประมาณของกำลังตนเอง เขาจะทำในสิ่งที่ต้องทำให้ดีที่สุด และก็จะไม่แบกรับความคาดหวังที่มันเกินตัวครับ และนี่ก็คือทั้ง 11 วิธีการง่ายๆ ที่ใครก็สามารถจะลองทำได้ ก็ขอให้ลองเปิดใจฝึกกันดูนะครับ แล้วเราก็จะได้รู้ว่า การเลือกรดน้ำให้กับความคิดที่มาสร้างประโยชน์ให้กับตนเองนั้น มันจะได้ผลลัพธ์ที่เป็นดอกผลขึ้นมาอย่างงดงามเพียงใด ก็อย่าได้มัวแต่ไปบำรุงรดน้ำให้กับความคิดในด้านลบ และก็ต้องขอย้ำอีกครั้งครับว่า คุณภาพชีวิตของคนเรานั้น ก็มาจากคุณภาพความคิดของตัวเราเองครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ